ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ที่ท่านได้ปลูกเสกไว้ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ท่านปลูกเสกไว้นะครับที่วัดระฆังนะครับ เป็นพระพิมพ์พระประธานนะครับ พระพิมพ์ประธานมีเส้นนิสีนะครับ พิมพ์ประธานสิงห์สองนะครับนะครับ เกศทะลุสุมปิ่มปิ่มนะครับ มีปิ่มปิ่มนะครับนะครับ เป็นพระพิมพ์นี้เป็นพัมเป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับ พิมพ์นี้เหมือนอยู่ในดูดีๆนะครับ เหมือนอยู่ใน พระพระพุทธรูปในวัดระฆังนะครับ เพราะพระพักตร์ท่านในวัดระฆังจะใหญ่นะครับนะครับ จะใหญ่นะครับ แล้วมีมี เส้นพระศอนะครับนี่ลำคอครับนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วมีพระกันอยู่ข้างหนึ่งครับ ข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็ ติดลำลำลายเล็กๆครับนะครับ สวยงามครับ แขนตรงทิ้งดิ่งนะครับ มีสังกติชัดเจนนะครับ สังกติชัดเจนนะครับ แล้วก็หัวไหล่ยุบ หัวไหล่ยุบตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ต่ำลงมาจากสังกติ สวยงามครับ เป็นพระที่สวยงาม และเส้นนิสินะครับ สวยงามครับ มานี่โค้งมานี่ครับ โค้งมานี่ครับ สวยงามครับ ชัดเจนครับ องค์นี้เป็นพระที่สวยงาม เป็นแม่พิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับ ในยุคนั้นนะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่สวยงามนะครับ ครับ ส่วนผสมของข้าวสุกกล้วยนะครับ แล้วก็ปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็น้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ มีผงวัตถุคุณทั้งห้าของท่านครับ แล้วคลุกด้วยผงแป้งกระแจะจันนะครับ แล้วก็มีว่าน มีแร่ธาตุกายสิทธิ์ แล้วก็มีพวกเกี่ยวกับ พวกอัญมณีนะครับ พวกนี้ครับ ส่วนผสม เป็นมวลสาร ที่ชัดเจนครับ องค์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นะครับ เป็นภาพพิมพ์ที่สวยงามนะครับ สวยงามที่สุดนะครับ นะครับ เป็นภาพพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์ใหญ่สวยนะครับ องค์นี้เหมือนอยู่ใน คือในผมลองเอาภาพเทียบดูนะครับ ว่าพระองค์นี้จะเหมือนในในวัดพระประธานนะครับ จริงด้วยครับ เหมือนด้วยครับ จะลงให้ดูนะครับ นี่ครับ เหมือนเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหนังสือวัดระฆังนะครับ นะครับ เหมือนกันเลยครับ พระพักตร์ท่านใหญ่นะครับ นะครับ แล้วก็มีเส้นพระศอนะครับ อยู่ลำคอนะครับ ลำคอนะครับ สวยครับ องค์นี้สวยมากครับ นะครับ เหมือนมากครับ เหมือนมากครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวจะเอาลง ขยับให้ดูนะครับ ดูครับ ดูลึกมากครับดูครับข้างๆลึกมากครับดู เนี่ยลึกสวยงามครับดูลึกมากครับนี่ครับ สวยงามครับดูครับแล้วก็ นี่ครับ ยุบมานิดนึงครับคือ สังกติท่านจะสูงขึ้นครับ ไหลยุบนิดนึงตรงนี้ครับ เป็นพิมพ์ที่สวยครับมีเส้นมีเส้นมีเส้นที่ลำคอครับเนี่ยเส้น ก็คือท่านดูนะพระ พระประธานอยู่ใน อ่าอยู่ในวิหารของวัดระฆังนะครับในอุโบสถนะครับเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยครับดูครับ สวยงามครับ สวยงามพระองค์นี้สวยงามมากครับดู จัดว่าสวยครับ จัดว่าสวยดูสังกติชัดเจนครับชัดเจนคมชัดนะครับมีชายจีวรครับชัดเจนนะครับ นะครับ มีเส้นลงมานี่ครับ จะมีเส้นนิสีนะชัดเจนครับ คลุกด้วยผงแป้งอาเจียจันนะครับ สวยงามครับ มีประกันชัดเจนนะครับ นี่ครับมีพระเกศทะลุนิดหน่อยครับ นะครับเส้นกรอบ ขอบข้างสวยงามคมชัดนะครับ ครับสวยงามครับดู คือไม่มีที่ติครับไม่มีที่ติครับมีขอบ ขอบก็มีขอบมีรอย นิดหน่อยครับข้างครับ ชัดเจนครับดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังสวยงามมากครับเป็นคลื่นครับเนี่ยเอกลักษณ์ของพระสมเด็จคลังก็จะเป็นคลื่นอย่างนี้ครับคลื่นคลื่นวิ่งวิ่งคลื่นครับ เป็นคลื่นลักษณะอย่างนี้ครับนี่ครับเป็นคลื่นอย่างนี้ครับ นะครับเป็นคลื่นอย่างนี้ครับนี่คือเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ นะครับคือยุคปลายยุคปลายจะเป็นลักษณะนี้หมดแล้วครับ ยุคปลายนะครับ สร้าง สองพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับก่อน ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีนะครับท่านจะมรณภาพนะคือสิ้นชีพใสนะครับในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับนี่ครับ คือยุคท้ายครับนะครับสวยงามครับ ดูดูครับ พระนี้สมบูรณ์มากครับสมบูรณ์นะครับนี่ครับ สวยองค์นี้จัดว่าสวยครับดูครับมีมวลสารชัดเจนนะครับ มีมวลสารครับ สีดำมีมวลสารชัดเจนครับ เดี๋ยวเราจะขยายให้ดูนะครับลองขยายดูสวยงามครับ จัดว่าสวยมากครับองค์นี้ครับ คือพระสร้างสองสี่ สองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับยุคท้ายจะสวยงามครับเพราะเพราะในยุคนี้มีช่างหลวงนะครับช่างหลวงช่างสิบหมู่คือช่างหลวงเขาเข้ามาร่วม แกะแม่พิมพ์นะครับเพราะว่าเพราะบล็อกแม่พิมพ์ในยุคนั้นครับในยุคนั้นก็คือมี พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลดาวัลย์กรมหมื่นภูมินทรภักดีนะครับท่านเป็น ถ้าเป็นผู้ควบคุมออกแบบพระสมเด็จนะครับ พระพิมพ์วังหน้าวังหลวงวังหลังนะครับแล้วก็วัดระฆังนะครับแล้วก็ควบคุมช่างสิบหมู่ช่างที่แกะแม่พิมพ์อีกทีนะครับให้ออกมา ตรงที่ตามท่านที่ที่ตรงตามท่านที่ต้องการนะครับนะครับ นะครับ พระถึงได้ออกมาสวยครับถึงถึงพระพวก พระพระมาสร้างถึงของวังหน้าวังหลังวังหลวงสร้างต่อเรื่อยมาถึงปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับในยุค สมัยรัชกาลที่ห้าตอนปลายนะครับสวยหมดครับพิมพ์จะออกสวยๆนะครับนะครับนะครับแต่แต่พระองค์นี้สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ห้าตอนท่าน มีอายุประมาณสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าปีนะครับสิบเก้าพรรษานะครับคือท่านเจ้าคุณสมเด็จพระวิยันโตพงศรีก็ มีอายุ แปดสิบ สามปีนะครับแปดสิบสามปีนะครับคือสร้างสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับ พอสิบพอสองพันสี่ร้อยสิบห้าท่านก็ สิ้นชีพจากใสนะครับคือ มรณภาพครับดูเส้นคอท่านชัดเจนนะครับนี่ครับ ชัดเจนมากครับสวยงามครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง พันเอ็กซ์ นะครับ ครับดูนะครับสวยงามมากครับท่านดูครับ ดูพระสอดู เส้นคอท่านครับชัดเจนครับเหมือนดู พระพุทธรูปท่านลองเข้า Google ดูครับพระพุทธรูปใน ในอุโบสถวัดระฆังครับจะมีเส้นนะครับสวยงามครับ หน้าท่านจะออกเหลี่ยมๆแบบนี้ครับ สวยงามครับดูครับ ชัดเจนครับองค์นี้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากครับ สวยงามครับ เนี่ยครับเจอมีแคลไซต์มีพวกไอ้ เหลืองๆก็คือ ผงแป้งกระเจี๊ยจันครับจุดถมอยู่ครับก็ยังเห็นลางๆนี่ครับ เส้นนิสีนาครับยังเห็นชัดๆอยู่เลยครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์ของที่พิมพ์เหมือนตรงกับคนที่นักสะสมพระเครื่องนะครับที่เขามีกันครับ แต่องค์นี้องค์นี้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับเพราะพระพิมพ์นี้มีทั้งพิมพ์มีหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์ทรงลักษณะแบบนี้ครับมีสังกติเนี่ยครับมีหลายมีหลายพิมพ์มากครับมีพิมพ์ประธานพิมพ์นี้ครับมีหลายพิมพ์นะครับ มีหลายพิมพ์นะครับอย่าไปบอกว่าพิมพ์เดียวนะครับถ้าคนไม่เคยเข้าไม่ถึงก็จะรู้ว่ามีหลายพิมพ์ครับมีสังกติเล็ก สังกติเล็กสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามมีหมดนะครับมีหมดนะครับ ครับก็จะมีวิ่งมาถึงนี่ครับเข้ามานี่ครับคือเรามี สังกติใหญ่สังกติเล็กอีกนะครับมีหลายแบบนะครับนะครับ สวยงามครับดู แขนท่านจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สวยงามครับ ชัดเจนครับดูครับชัดเจนนะครับ พระนี้สมบูรณ์มากครับพระนี้ ก็คือ ส่วนหนึ่งเราก็เตรียมไว้เข้าพิพิธภัณฑ์บ้านหอศิลป์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ บ้านหอศิลป์ต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับในเนื้อที่สี่ไร่กว่ากำลังสร้างอยู่นะครับสร้างด้วยด้วยสร้างด้วยศรัทธาสร้างด้วยกำลังใจนะครับ และส่วนหนึ่งก็คนที่มาร่วมซื้ออิฐซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายซื้อ เป็นแผ่นเมทัลชีตนะครับนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งถึงที่ เราจะแบ่งให้ได้เราก็แบ่งนะครับเพราะมาร่วมกันสร้างนะครับเราก็ให้นะครับก็คือมาดูหน้างานท่านมาดูหน้างานเสร็จท่านก็ ซื้ออุปกรณ์ เท่าไหร่ กี่หมื่นกี่แสนก็ท่านก็ จะได้อะไรท่านก็บอกมานะครับถ้าเรามีให้ในพิพิธภัณฑ์ส่วนที่เราจะไม่ได้เอาเข้าพิพิธภัณฑ์เราก็จะเอาแบ่งให้นะครับนะครับแต่ถ้าโทรมาซื้อไม่ต้องโทรมาซื้อนะครับเพราะที่นี่ไม่มีนโยบายการซื้อขายนะครับมีอย่างเดียวคือ มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันแลกอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับปูนกี่คันนะครับ กับอิฐ เสาเหล็กเสา พวกเหล็กกล่องเหล็กอะไรกระจกพวกนี้ครับ เราก็จะแบ่งปันกันครับแบ่งกันครับแบ่งกันครับเราทำเหมือนที่ท่านได้สร้างวัดวารามสร้างสมัยก่อนท่านก็ใครเอาหินเอาปูนเอาอะไรปัจจุปัจจัยมาช่วยแล้วก็เอาพระแบ่งให้นะครับนะครับ สวยงามครับดูเนื้อจะหนุบนุ่มมากครับ เนื้อที่หนุบนุ่มมากครับนะครับดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ บางคนโทรมาอยากได้อยากซื้อเท่านู้นราคาเท่านี้เราไม่รู้ราคากับท่านหรอกครับ เพราะเราไม่ได้ไปขายครับทุกวันนี้เรามีเราก็ไม่ได้ขายครับมีแต่คนมาเอาก็มาตั้งราคาให้ก็ไม่ได้แล้วครับคุณต้องซื้ออุปกรณ์มาให้ผมครับหรือถ้าคุณไม่ซื้อคุณก็ลงชื่อหรือคุณไม่ซื้อ คุณก็บอกว่าจะซื้อเท่าเท่าไหร่จะซื้ออะไร เราดูจำนวนแล้วเราดูพอจะให้ได้เราก็ให้นะครับนะครับ เราก็สั่งซื้อตรงนั้นเลยครับสั่งซื้อเลยนะครับ บางคนไม่มีเวลาจะสั่งซื้อเราก็สั่งซื้อให้มีเบอร์โทรโทรเลยครับนะครับ แล้วก็ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับนะครับเราไม่ต้องการมีปัญหาทีหลังนะครับ อยู่ที่คุณมีกำลังนะครับให้ดูดีนะครับนี่คือวัดระฆังนะครับไม่ใช่ พระทั่วไปนะครับ คนนี้ตรวจสอบแล้วครับ นะครับได้ผ่านการตรวจสอบได้เอาไปประกวดก็ได้รางวัลหมดแล้วครับนะครับ สวยงามครับดูครับ เป็นพระที่สวยงามมากครับพระไม่ผ่านการใช้นะครับ นะครับดู ดูครับมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับ ชัดเจนหมดเลยครับ ชัดเจนครับ เหล็กไหลหินไผ่ดำเศษภาคแตกพระกำแพงนะครับ ชัดเจนครับเดี๋ยวจะลงขยายให้ดูนะครับ ลงขยายให้ดูนะครับว่า มวลสารชัดเจนขนาดไหนครับองค์นี้ครับ ครับเดี๋ยวลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับว่า พระจะมาสวยขนาดไหนครับ เนื้อจะ ฉ่ำมากนะครับเพราะว่าพระนี้ ผสมด้วย ปูนเปลือกหอย ข้าวสุกกล้วยนะครับแล้วก็น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็คลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยบจันทร์นะครับแล้วก็มีมวลสารและธาตุไข่สิทธิ์แล้วก็มี ว่านเกสรร้อยแปดนะครับนะครับแล้วก็มี ผงพุทธคุณทั้งห้าแล้วก็จะมีพวก อัญมณีนะครับนะครับพวก ของที่ท่านใส่เข้าไปครับ นี่ครับ นี่คือเป็นเศษผ้าแตกพระกำแพงนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็พระนี่จะนุ่มครับเนี่ยเนื้อผ้าครับ เนื้อผ้าจะเป็นทับปูนเปลือกหอยเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับจะเป็นคลื่นเงาเงาวาวเหลือบๆนะครับ เพราะปูนเปลือกหอยจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับนี่คือลักษณะของผ้าผสมปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับจะนุ่มนุ่มเงาวาวนะครับเป็นลักษณะนี้ก็จะมีพวกน้ำมันตังอิ้วนะครับน้ำมันตังอิ้วนะครับนะครับนี่คือเป็นลักษณะของพระแล้วจะมีขาวๆแบบนี้ครับขาวๆแบบนี้ครับเป็นพวกแคลไซต์ใช่ไหมครับ เนี่ยแคลไซต์พวกนี้ครับแคลไซต์ปูนเปลือกหอยเป็นลักษณะนี้ครับจะขาวสวยครับ ลักษณะนี้ครับนี่คือ แล้วต่อมาครับในพวก พวกนี้ก็จะเป็นพวกอ่ามวลสารนะครับที่ท่านใส่เข้าไปครับ เนี่ยมวลสารครับเป็นพวกอัญมณีครับพวกพวกหยกพวกอัญมณีพวก ที่พลอยพวกอะไรครับพวกนี้ครับใส่เข้าไปครับ มีพลอยเหลืองพลอยอะไรพวกนี้ครับครับแบบแบบจะแวบๆแล้วครับ เขาจะแวบๆแล้วครับนะครับพวกนี้เป็นพลอยนะครับ เหลืองพวกครับเหลืองนี้ก็เป็นพวกเกี่ยวพวกนี้ครับ พวก พวก ว่านครับพวกว่านพวกดินดินศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ครับ ว่านแล้วก็เป็นพวก ผงผงศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับผงดินศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ครับขึ้นเป็นลักษณะนี้ครับ สวยครับตอนนี้ ผสม อันนี้ด้วยนะครับไอ้ ว่านหรดาด้วยนะครับสวยงามครับเหลืองพวกนี้ครับว่านหรดา สวยครับดูครับ ฉ่ำ ฉ่ำมากครับดูแคลไซต์ทับถมมวลสารนะครับเห็นไหมครับ แคลไซต์ทับมวลสารไปแล้วครับ ดูสวยงามครับพระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับเก็บอย่างดีครับนะครับ เก็บอย่างดีครับเพราะพระนี้สวยงามครับ ไม่รู้ใครมีบุญวาสนาร่วมซื้อเหล็กนะครับต้องการเหล็ก ต้องการเหล็กอยู่ประมาณ เกือบร้อยเส้นนะครับร้อยเส้นแล้วก็ เป็นชีตอีกประมาณ โอ้หลายแผ่นอยู่ครับ สวยงามครับ ใครอยากได้ก็โทรมาครับศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า เก้าครับจะโทรมาซื้อไม่ต้องโทรมาซื้อนะครับแต่ท่านต้องมาดูหน้างานนะครับมาดูหน้างานมาเซ็นมาเซ็นซื้อสั่งสั่งอุปกรณ์ให้ผมครับปูนนะครับสั่งปูนสั่งเหล็กสั่งอุปกรณ์ที่ผมกำลังสร้างก่อสร้างอยู่ตอนนี้ครับ เพราะตอนนี้ก็จะใช้ค่าอุปกรณ์จะซื้ออุปกรณ์ต่อครับนะครับ ลองดูนะครับเผื่อท่านมีบุญวาสนานะครับถ้าไม่มีไม่มีใครเอาผมก็สร้างเองนะครับนะครับดูครับนี่คือ นี่ครับดูครับดูไหมครับนี่คือของมวลสารศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านในครับสวยงามครับนี่ครับ นี่ใช้กล้องสโคปเข้าไปนะครับอยู่ด้านในนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับดูไหมครับนี่ครับมีทั้งสีหลายๆสีนะครับเพราะว่ามีคือผงวิเศษของท่านครับ ผงวิเศษนะครับ คือถ้ามีใครมีบุญวาสนาก็มาดูครับแคปหน้าจอดูใน YouTube ผมก็ ดูนะครับตอนนี้เราเปิดโอกาสนะครับเพราะตอนนี้เราเริ่มสร้างนะครับ นะครับ สร้างบ้านหอศิลป์ต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นะครับ ในเนื้อที่สี่ไร่กว่านะครับคือถ้ามีอยากได้ก็โทรมาโทรมาดูนะครับแล้วก็มาเดินทางมาดูหน้างานท่านมาชี้ว่าจะสร้างตรงนี้ตรงนี้จะแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คนมาเซ็นรับรองด้วยนะครับ ก่อนจะซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างให้ก็เพราะว่าท่านตัดสินใจให้ดีนะครับแล้วก็ แล้วเขาท่านก็สั่งนะครับเพราะว่า ปูนเหล็กหินเชื่อมไปแล้วเอาคืนไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีใบให้เซ็นนะครับว่าท่านมีสติสัมปชัญญะที่เซ็นร่วมสร้างนะครับ ก็สามารถเอากลับคืนไม่ได้นะครับ นะครับ เพราะเราสร้างด้วยศรัทธานะครับ ไม่มีใครสร้างเราก็สร้างเองอยู่แล้วครับนะครับนะครับ บางคนอยากได้ก็จะเอาไปขายจุดกันแพงไม่ได้นะครับเราให้ไปแล้วก็แล้วแต่แต่ท่านเป็นของท่านแต่ว่าแต่ท่านตอนที่มามาสร้างท่านต้องมีมีสติปัญญาสัมปชัญญะนะครับมีสตินะครับ พวกของเรานี่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับ เพราะว่ามีการตรวจสอบนะครับว่าพระ ดูด้วยตาก็รู้นะครับ แต่จะโทรมาซื้อไม่ต้องมาซื้อนะครับ เพราะที่นี่จะไม่รับครับไม่รับ ไปสู่เรียนรู้นะครับ ไปสู่เรียนรู้ ให้อย่างเดียวคือมาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ถือว่าท่านมีศรัทธา ท่านมีมีศรัทธาท่านถึงได้มาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างให้เรา เราถึงจะแบ่งให้แต่ต้องดูว่าองค์ไหนพระไหนที่เราลงไปที่ว่าเราให้ได้นะครับ ถ้าเรามีเราก็จะให้ถ้าไม่มีถ้ามีน้อยเราให้ไม่ได้เพราะเราไม่มีเยอะเหมือนคนอื่นเรามีองค์มีองค์เดียวสององค์ห้าองค์สิบองค์มีหลายแบบนะครับเราไม่ใช่มีเยอะนะครับ ดูครับสวยงามไหมครับท่านดูไว้ครับเนี่ยนี่คือเขาไซส์ปูนเปลือกหอยเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับต้องใช้การเวลานะครับการเวลาถึงจะงอกขึ้นมาได้ขนาดนี้ครับต้องใช้การเวลานะครับ การเวลาเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะสร้างใช้ใช้เสาดีมนะครับเสาดีมเสาเหล็ก หกคูณหกนะครับเสากล่องนะครับ กาวไนท์ครับแล้วก็เหล็กกล่องนะครับแล้วก็ เป็นชีตนะครับยาวประมาณ ความยาวประมาณเกือบเกือบร้อยเมตรครับยาวประมาณเกือบร้อยเมตรนะครับกว้างสิบเมตรนะครับ กว้างประมาณเดี๋ยวก่อนไม่ใช่สิบเมตรกว้างกว้างหกเมตรครับกว้างหกเมตร คือเป็นทางเดินนะครับ กว้างทางเดิน กว้างทางเดินร้อยเมตรนะครับร้อยเมตร แล้วก็กว้างหกเมตรนะครับ แผ่นเมทัลชีต แผ่นเมทัลชีตอ่า ยาวหกยาวหกเมตรแล้วความกว้าง ร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้กำลังจะสร้างอยู่งบประมาณทั้งปูนทั้งเทพื้นปูนด้วยงบประมาณอยู่หนึ่งล้านนะครับตอนนี้ เราจะใช้ด่วนนะครับแล้วก็จะสร้างไปเรื่อยนะครับ แต่ถ้าเราพูดไปเผื่อมีคนอยากได้มีคนมีบุญวาสนาร่วมสร้างนะครับเราก็จะแบ่งพระสมเด็จระฆัง หรือพระอะไรที่ท่านอยู่ใน YouTube ที่ชอบนะครับ นะครับท่านก็มาดูหน้างานนะครับท่านมีส่วนท่านมีเท่าไหร่ก็มาคุยกันแล้วมาร่วมสร้างครับนะครับ นี่ครับดูครับนี่คือของแท้ของท่านครับ นี่คือ ดี เอ็น เอ ของพระสมเด็จคลังนะครับท่านดูไว้นะครับนี่คือนะครับ ในพระสมเด็จคลังยุคปลายเนี่ยมีลักษณะพวกนี้หมดนะครับนี่ครับ พวกนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนพระที่ทำขึ้นมาใหม่ นี่ครับก็จะขึ้นเป็นแคลไซต์นะครับเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นเป็นสีเป็นสีของเขาคือดินดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระนะครับ ดินดินหลักใจหลักเมืองและดินของเก่าโบราณพวกนี้เป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นดินที่มีพุทธคุณนะครับดูครับ นี่ นี่ครับนี่อัญมณีแล้วก็เป็นพวกอ่าลักนะครับพวกชาติอะไรพวกนี้ครับนี่ครับแล้วเป็นนี่ครับ ที่ท่านอ่าแล้วก็เป็นพวกไออัญมณีเป็นทองแผ่นทองที่อยู่ใน ในพวกนี้ในไอ ที่ติดใน พระนะครับพระพุทธรูปอะ ทองคำเปลวอะไรพวกนี้ ท่านก็เอามามาผสมในตำราเขียนไว้หมดแล้วครับแล้วก็น่าจะมีชาติแดงชาติอะไรก็อยู่ในวัด วัดหลวงก็จะมีครับเขาจะมีติดออกมานะครับ ในตำราเขาเขียนไว้ครับสมัยก่อนเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับแล้วเขาแปะทองพระใหม่ลอกพระนะเขาจะเก็บเก็บเก็บที่เขาลอกพระนะทองที่ลอกออกมาครับเขาเก็บไว้เวลาสร้างพระเขาจะส่วนผสมเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นธรรมชาติไปแล้ว สวยงามครับ เศษภาคแต่พระกำแพงครับ ต้องขยายใหญ่ๆครับนิดเดียวนะครับ เนี่ยนิดเดียวครับนี่ครับ เล็กมากครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ย งอกอย่างนี้ครับปูนเขาก็งอกอย่างนี้ครับงอกทับรอยรอยเนี่ยครับจะงอกขึ้นมาอย่างนี้ครับต้องใช้อายุมากครับต้องมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีขึ้นได้ขนาดนี้ครับ เขาต้องการเวลาครับการเวลานะครับทับถมนะครับพวกนี้ทับถม นะครับ คือเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับเนี่ยทับถมขึ้นมาเป็นก้อนนะครับ พวกนี้จะขึ้นได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลานะครับ ต้องเป็นก้อนขึ้นมาเหนือเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงมีต่ำนะครับเห็นไหมครับสูงกว่าผิวพื้นนี่ครับเนี่ยผิวผิวผ้านะครับ องค์นี้จะจัดว่าสวยเนื้อสะอาดครับเนื้อสะอาดมากเนื้อขาวนะครับดูครับ ปุ๋ยเมฆพวกแคลไซต์นะครับพวกนี้ขาวๆเนี่ยครับไม่ใช่เนื้อผ้านะครับ พวกนี้แคลไซต์หมดเลยครับ แคลไซต์เขาคือเขาหนามากครับหนามากครับดูเหมือนเหมือนไม่มีอะไรแต่โหแบบแคลไซต์หนาปึกเลยครับดูครับ แคลไซต์ครับปิดหลุมผมเป็นหลุมนะครับปิดหลุมนะครับปิดยังไม่หมดเลยครับเนี่ย พอปิดเสร็จเขาก็เลยขึ้นมาเกินขึ้นมาคือเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ มวลสารครับสวยครับพวกนี้ครับ มวลสารพระองค์นี้สวยมากครับจัดว่าสวยครับ เนี่ย ไหลครับเนี่ย เหล็กไหลครับ จัดว่าสวยมากครับ ดูด้านหลังครับ สวยงามครับดู มวลสารชัดแม้แต่เนื้อเหลืองนะครับสวยครับเนื้อเหลืองพวกหากันครับ พระเนื้อนี้เนี่ยเขาเขาชอบครับ ผู้หญิงคุณนายชอบมากครับแขวนแล้วใส่ เลี่ยมเลี่ยมทองฝังเพชรครับจะขึ้นมากครับโอ้ มีมวลสารชัดเจนครับดูครับ เด็กไหลขุมไผ่ดำครับชัดเจนเลยครับ โอ้ขึ้นมาเป็นก้อนเลยครับดูครับ เนี่ยดูครับ นี่แคลไซต์นะครับเขาเขาเป็นหลุมครับเป็นหลุมเป็นบ่อครับแล้วก็เขาก็ระเหิดมาคือทับถมนะครับงอกเข้าไปเป็นก้อนนะครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยแคลไซต์นะครับตกผนึกเขาเรียกตกผนึกนะครับนะครับไม่ใช่หินอะไรนะครับเนี่ยแคลไซต์นั่นเลยครับตรงนี้เขาถมเป็นก้อนคือเป็นหลุมไปหลุมเสร็จเขาก็ งอกไปเรื่อยเลยทับถมไปเรื่อยเขาขึ้นได้มากเขาก็ทับถมไปเรื่อยแล้วก็ เปลี่ยนแปลงกายภาพมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับนี่ครับดู ธรรมชาติครับดูครับ นี่ครับ ครับเน่าของพวกมวลสารครับ เนี่ยพวกครับครับเรียกครับเน่าที่เขาเรียกกันนะครับครับเสื่อมสภาพนะครับ ผุออกมาครับ ต่อไปหลุดออกมาก็จะกลายเป็นหลุมหลุมเสร็จแคลไซต์ทับถมอีกทีเป็นแบบนี้ครับนี่คือวิธีการดูครับ ถ้าถ้า ถ้าเม็ดนี้เขาหลุดออกมาเขาจะเขาหลุดออกมาเสร็จเขาก็จะเป็นแคลไซต์ก็จะทับเนี่ยครับจะหลุดเนี่ยพวกมวลสารที่เสื่อมสภาพได้เป็นพวก เป็นพวกไอ้พวกเกี่ยวเป็นพวก น้ำน้ำน้ำมันมันตะอิ้วจับตัวเป็นก้อนหรือเป็นพวกพวกที่สามารถย่อยสลายเสื่อมสภาพหลุดมาได้แล้วก็ก็ทิ้งหลุมแคลไซต์ก็ทับถมทับถมเสร็จก็จะเป็นหลุมเป็นเป็นก้อนอย่างนี้ครับเป็นก้อนขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ยเป็นก้อนอย่างนี้ครับเป็นก้อนอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่คือวิธีการดูของเก่าโบราณครับ คือเขาอายุต้องร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับองค์นี้ครับห้าสิบห้าสิบปี นี่แป้งกระแจะจันนะครับ แป้งกระแจะจัน โอ้นี่อะไรครับเนี่ย เหล็กไหลแน่ๆเลยครับเนี่ย เหล็กไหลครับ เล็กโอ้เหล็กไหลจริงๆด้วยครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำครับสวยงามครับสาธุ ไหลผงไผ่ดำครับเดี๋ยวแคลไซต์ต่อไปนี้ก็จะไม่เห็นแล้วครับเพราะแคลไซต์เริ่มทับแล้วครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแคลไซต์นี่ทับไปเรื่อยเขาจะขึ้นตกผนึกแล้วก็เป็นก้อนทับถมนะครับเห็นไหมครับนี่หลุมไหมครับเนี่ยแล้วก็จะสูงกว่าสูงกว่าเหล็กไหลอีกนะครับอนาคตข้างหน้าครับ อันนี้อะไรครับ โอ้นี่เป็น เศษผ้าแต่พระกำแพงครับพระกำแพง นี่ครับเจอน้ำอ้อยเคี่ยวทับไอ้น้ำผึ้งน้ำมันตังอิ้วทับด้วยครับ นี่ครับ จับตัวเป็นก้อนนะครับ สวยงามครับองค์นี้จัดว่าสวย ประกวดที่ไหนก็ได้รางวัลนะครับองค์นี้ องค์นี้ประกวดได้รางวัลเลยครับเพราะผมว่าผ้าอย่างนี้ไปประกวดได้รางวัลที่หนึ่งหมดนะครับที่หนึ่งที่สองครับนี่เศษผ้าแต่ความแพง เพราะว่า เพราะดูง่ายนะครับดูง่ายผ้ายุคใหม่จะดูง่าย นะครับ เนี่ยดูครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าอายุไม่ถึงอายุไม่ได้ร้อยกว่าปีไม่ไม่ขึ้นขนาดนี้ครับแคลไซต์ไม่ขึ้นขนาดนี้ครับเห็นไหมครับ คือการเปลี่ยนแปลงเขาจะดูพวกนี้ครับ เพราะปูนปลอกหอยจะดูง่ายครับเพราะปูนปลอกหอย ผงทองมาครับเนี่ย ผงทองจริงด้วยครับขึ้นมากับคราบน้ำวาน ผงทองครับ ผงทองครับเห็นไหมครับวาบเลยครับ ผงทองครับ นี่เป็น ว่านครับ เศษว่าน ผงดำเขาเรียกผงดำ สวยงามครับ เศษหู เนี่ย ไหลผงไผ่ดำนะครับเล็กๆนะครับพวกนี้ ดอกเหลืองนะครับ เศษภาคแตกพระกำแพงนะครับ ยุ่ยหมดแล้วครับเก่ามากครับ เก่ามาก ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับดูองค์ต่อไปคลิปต่อไปนะครับ